ยินดีต้อนรับนักเรียนเข้าสู่ชั่วโมงเรียนรายวิชาคณิตศาสตร์คุณครูเมทินีนะคะ ในวันนี้เราจะเรียนการในหน่วยการเรียนรู้ที่ สี่ จำนวนนับ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ ในเรื่องการเขียนและการอ่านจำนวนนับ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ ค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่ สี่ นะคะ ในเรื่องจำนวนนับ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ คือการเขียนและการอ่านตัวเลขแสดงจำนวนนับ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ ค่ะ เรามาดูนะคะตัวชี้วัดของเรื่องการเขียนและการ อ่านนะคะ เมื่อนักเรียนเรียนจบเรื่องนี้แล้วนะคะ นักเรียนต้องสามารถบอกจำนวนของสิ่งต่างๆ แสดงสิ่งต่างๆจากตามจำนวนที่กำหนดนะคะ อ่านและเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทยแสดงจำนวนนับไม่เกินหนึ่งร้อยและศูนย์ได้นะคะ วันนี้นะคะนักเรียนก็จะได้นะคะ อ่านตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทยแล้วก็ตัวหนังสือ พร้อมกับเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทยแล้วก็ตัวหนังสือตามจำนวนนะคะ หรือรูปภาพที่โจทย์ให้มานะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามานับ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ นะคะ พร้อมกันนะคะ คุณครูเมย์มีดินสอนะคะมาให้อ่าดินสอมัดแรกนะคะ มีทั้งหมด สิบ แท่งด้วยกันนะคะอ่าสิบ แท่งก็คือหนึ่งสิบใช่ไหมคะหนึ่งสิบเราก็จะอ่านว่าสิบเขียนตรงนี้นะคะ ช่องนี้คือแถวนี้คือเลขฮินดูอาราบิกนะคะ ตรงนี้คือตัวเลขไทยนะคะ เรามาดูนะคะหนึ่งสิบก็คือสิบแต่ถ้าหนึ่งสิบเพิ่มมาอีกหนึ่งหน่วยนะคะ ก็เป็นหนึ่งสิบกับหนึ่งหน่วยนะคะหนึ่งกับหนึ่งเราจะอ่านว่าสิบเอ็ดนะคะ นักเรียนอ่านตามคุณครูเมย์เลยนะคะสิบเอ็ดอ่าต่อมาถ้าหนึ่งสิบเพิ่มมาอีกสองหน่วยก็จะเป็นสิบสองอ่านว่าสิบสอง ต่อมาหนึ่งสิบเพิ่มอีกสามหน่วยก็คือสิบสาม หนึ่งสิบเพิ่มมาอีกสี่หน่วยคือสิบสี่ หนึ่งสิบเพิ่มมาอีกห้าคือสิบห้า หนึ่งสิบเพิ่มมาอีกหกคือสิบหก หนึ่งสิบเพิ่มมาอีกเจ็ดคือสิบเจ็ด หนึ่งสิบเพิ่มมาอีกแปดคือสิบแปด หนึ่งสิบเพิ่มมาอีกเก้าคือสิบเก้าและสุดท้ายหนึ่งสิบกับหนึ่งสิบเป็นสองสิบก็คือยี่สิบนั่นเองนะคะ ต่อมาเรามาอ่านพร้อมกันเลยนะคะจากสิบนะคะมานับสิบแล้วก็ถึงยี่สิบกันนะคะเริ่มเลยนะคะสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบเก่งมากเลยค่ะ ต่อมานักเรียนสังเกตรูปหัวใจนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบหัวใจมีสิบดวงนะคะหัวใจมีสิบดวงเพิ่มมาอีกหนึ่งดวงนะคะมีอยู่สิบดวงก็คือหนึ่งสิบเพิ่มมาอีกหนึ่งดวงนะคะเป็นหัวใจสิบเอ็ดดวงนะคะเก่งมากเลย ต่อมามีหัวใจสิบเอ็ดดวงเพิ่มมาอีกหนึ่งดวงมีสิบเอ็ดดวงแล้วเพิ่มมาอีก หนึ่งดวงเป็น อ่าจาก จากสิบจากหนึ่งสิบเพิ่มมาอีกสองก็เป็นสิบสองนะคะ ต่อมา จากสิบสองเพิ่มมาอีกหนึ่งเป็น สิบสามดวงนะคะ นักเรียนสังเกตไหมคะว่าสิบสามมาจากสิบสองเพิ่มมาอีกหนึ่งนะคะก็คือสิบสามเป็นจำนวนที่เพิ่มมาจากสิบสอง หนึ่งจำนวนนะคะ สิบสองก็เป็นจำนวนที่เพิ่มจากสิบเอ็ดมาหนึ่งเช่นเดียวกันนะคะ มาดูตัวอย่างก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัดนะคะตัวอย่างคุณครูให้สี่มามีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบมีทั้งหมดสิบก็คือหนึ่งสิบนะคะแทนด้วยเลขหนึ่งนะคะแทนด้วยเลขหนึ่งและตรงนี้มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามีห้าหน่วยแทนด้วยเลขห้าเราจะอ่านว่าสิบห้าออกเสียงพร้อมกันค่ะสิบห้าเก่งมากเลย ตัวเลขไทยเขียนได้ดังต่อไปนี้และตัวหนังสือนะคะ ต่อไปเราเปิดหนังสือเรียนแบบฝึกหัดเล่มนี้ไปที่หน้าหกสิบสามในหน่วยการเรียนรู้ที่สี่จำนวนนับ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ นะคะถ้านักเรียนพร้อมแล้วเปิดหนังสือเรียนไปหน้าที่หกสิบสามค่ะ หนังสือเล่มนี้นะคะ ในเรื่องการเขียนและการอ่านตัวเลขแสดงจำนวนนับ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ คำสั่งหน้าหกสิบสามมีอยู่ว่าเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกตัวเลขไทยและตัวหนังสือ เรามาดูโจทย์ข้อที่หนึ่งนะคะ โจทย์กำหนดรูปภาพมาให้ มีลูกกวาดอยู่ในโหลแก้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ทั้งหมด สิบ ลูกก็คือ หนึ่ง สิบ กับอีก หนึ่ง สอง สาม สาม ลูกนะคะ หนึ่ง สิบ กับ สาม ลูกก็คือ สิบ สาม นะคะ อ่า เลขหนึ่งกับเลขสามแบบนี้นะคะ เราจะอ่านว่า สิบสาม ตรงนี้คือเลขอะไรเอ่ย ตอบคุณครูเมย์สิคะ ตรงนี้คือตัวเลขฮินดูอาราบิก หรือตัวเลขไทยคะ เก่งมากค่ะ ตรงนี้คือเลขฮินดูอาราบิก และตรงนี้คือตัวเลขไทย และตรงนี้คือตัวหนังสือ อ่านพร้อมกันอีกสองรอบ สิบสาม อีกหนึ่งรอบค่ะ สิบสาม เก่งมากเลยค่ะ นักเรียนมาดูนะคะ โจทย์ข้อที่สองกำหนดรูปภาพให้เป็นไม้ขีดไฟมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มีทั้งหมด สิบ ไม้นะคะ สิบ อันก็คือ หนึ่ง สิบ กับอีก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด กับอีก แปด อันนะคะ เราก็จะเขียนได้ดังต่อไปนี้นะคะ ว่าเลขหนึ่งกับเลขแปด อ่านว่า สิบแปด นะคะ ตรงนี้คือตัวเลข ตัวเลขเก่งมากเลยนะคะ ตัวเลขฮินดูอาราบิก ต่อมาคือตัวเลขไทย และตัวหนังสือเขียนแบบนี้นะคะ สิบแปด อ่านพร้อมกันสองรอบค่ะ สิบแปด อีกหนึ่งรอบค่ะ สิบแปด เก่งมากเลยค่ะ ข้อสามนะคะ มีดินสอเช่นเดิม ทั้งหมด สิบ แท่ง สิบ แท่งก็คือ หนึ่ง สิบ กับอีก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า แท่ง ก็คือ สิบห้า เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้ดังต่อไปนี้ ตัวเลขไทย และตัวหนังสือแบบนี้นะคะ ทันคุณครูไหมเอ่ย นักเรียนอ่านตามคุณครูเมย์สองรอบ สิบห้า อีกหนึ่งรอบ สิบห้า เก่งมากเลยค่ะ ข้อที่สี่นะคะ มีอยู่หนึ่งสิบกับอีกหนึ่งหน่วย หนึ่งสิบกับหนึ่งหน่วย เลขหนึ่งกับเลขหนึ่ง เราอ่านว่า สิบเอ็ด เก่งมากเลยนะคะ สิบเอ็ด นะคะ หนึ่งกับหนึ่งนะคะ เลขไทย ตัวเลขไทยเขียนได้ดังต่อไปนี้ และตัวหนังสือนะคะ เขียนว่า สิบเอ็ด แบบนี้นะคะ อ่านพร้อมกัน สิบเอ็ด อีกหนึ่งรอบค่ะ สิบเอ็ด เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน นักเรียนพอที่จะเข้าใจการเขียนและการอ่านตัวเลขแสดงจำนวน สิบเอ็ดถึงยี่สิบ แล้วหรือยัง ถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจนะคะ คุณครูเมย์ฝากให้นักเรียนฝึกเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก สิบเอ็ดถึงยี่สิบ ให้คล่องนะคะ สำหรับชั่วโมงคณิตศาสตร์หมดลงไปแล้ว พบกับคุณครูเมย์ใหม่ในชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ